ฮัลโหลสวัสดีครับ ใช่ครับเบอร์เบเทอร์ไทยครับ อ้าวแล้วได้ส่งรูปมาทางไลน์แอดยังครับ อ๋อไม่สะดวกส่ง อ๋องั้นสะดวกมาเป็นพรุ่งนี้ไหมฮะพรุ่งนี้ประมาณพี่เบนจะอยู่ที่ร้านที่ชาไทยประมาณบ่าย 2ครับครับบ่าย 2ถึง 3 ทุ่มนะเข้ามาได้เลยครับอ๋อคุณตาไม่สบาย แล้วเป็นพระแบบไหนเหรอครับเป็นพระกองกองโอเคโอเค ยังไงน้องลองเข้ามาดูนะถ้าพี่ช่วยได้พี่จะช่วยโอเคครับแล้วเจอกันครับครับ อ่ะ พวกมึงก็ตามติดชีวิตกูนะ เมื่อกี้ลูกค้าโทรมานะครับเป็นเด็กวัยรุ่นนี่แหละเขาบอกว่า คุณตาเขาไม่ค่อยสบาย อยากมาปล่อยพระ พี่ก็เลยถามว่าส่งรูปมายังเขาบอกว่าเขาไม่สะดวกส่งสะดวกมาที่ร้านผมจะได้ซื้อน้องคนนี้ไหมนะครับและพระน้องคนนี้จะมีมูลค่าตามเงินที่เขาต้องการไหมเขาบอกว่าเขาต้องการใช้เงิน 70,000 บาท นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมกัน ว่า จะได้ซื้อ หรือว่าจะได้ช่วยเฉยๆนะครับไปชมกันครับ พระอะไรลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นพระของตาครับ พี่ช่วยดูให้หน่อยนะครับ
ดูแล้วเป็นพระใหม่เลยลูก อันนี้เป็นพระใหม่ เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำ อันนี้ไม่แพงปี58อันนี้ไม่แพง ตาเท่าไหร่เนี่ยตา
70,000พี่เขาจะเอาเงินไปรักษาตัวเอง
เฮ้ย นี่มันเนื้อทองคำไหมลูก สบายแล้วมึง สบายแล้วน้องสบายแล้วอย่างนี้มีโอกาสได้เกินเพราะว่าชุดเนี้ย พี่ก็ซื้ออยู่ ขายอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาทอ่ะพี่อาจจะขอซื้อน้องสัก 65,000 เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนขอเช็คพระก่อน แต่พี่ดูแล้วไม่มีปัญหา เพราะว่าน้ำหนักใช่ นึงนะเดี๋ยวดูว่าน้ำหนักตรงป่ะ มันต้อง20 กรัมนิดอ่ะ โอเค รู้เรื่อง ชุดเนี้ย พี่ขอเช่า 65,000 ได้ไหม
ได้ครับ
ชุดนี้นะขอเช่า
ครับผม
65,000 เป็นชุดทองคำพระคูณ หนึ่งชุดนะ นี่ก็ทองคำเนี่ย เป็นรุ่นเดียวกันนี้เป็นปี58แต่เนี่ยพิเศษคือเป็นเนื้อทองคำ
ครับ
และจัดสร้างรู้ว่าจัดสร้างกี่เหรียญ
ไม่ทราบพี่อันนี้
จัดสร้างแค่999องค์มันจะมีลงยาแดงกับไม่ลงยา อันนี้น้องเอาเท่าไหร่
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับพี่
อันนี้มันต้อง18กรัมกว่า อันนี้60,000ได้ไหม
60,000
ได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้60,000อันนี้65,000นะ
ครับผม
มีอะไรไหม
นี่ครับพี่
หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบทองคำ ปู่ชอบเนื้อทองคำ เท่าไหร่หรอกอย่างนี้
เรื่องพระผมไม่รู้เลยพี่ต้องให้พี่ตีราคาแล้วครับ
มันเป็นปี35เป็นหลวงปู่ชอบเป็นพระกรรมฐานลูก เป็นพระสายกรรมฐานหลวงปู่ชอบวัดป่าโคกมนเนี่ยจังหวัดเลยเนี่ย เป็นพระสายกรรมฐาน ถือว่าเป็นพระที่ขายยาก แต่เนี่ยพี่ว่านะพี่ก็ไม่แม่นการจัดสร้างนะแต่พี่ว่าจัดสร้างไม่เกินหลักร้อย
ครับ
เอาเท่าไหร่ดีวะ สัก60,000แล้วกัน
60,000ได้ครับ
ได้ไหม
ได้พี่
และเนี้ยน้องจะเก็บไว้ไหมหรือว่าจะขายหมดเลย
ขายหมดเลยพี่
อันนี้พี่ซื้อ2,000
ครับ
เนื้อเงินหน้ากากทองคำ
โอเคครับ
นะ มันไม่แพงนะเป็นปี58แต่มันได้เนื้อเงินแล้วก็หน้ากากทองคำ
ครับผม
พี่ก็เลยซื้อให้มันมาครบชุดเนี่ยแหละเรื่องของเรื่อง
ครับ
นะครับก็เท่ากับ60,000บวก65,000บวก60,000บวก2,000เท่ากับ187,000 บาท
ครับผม
นะโอเคไหม
โอเคพี่
อยากได้ 70,000แต่ได้180,000กว่าแล้วนี่ตาให้ค่ารถปะเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ให้ครับพี่
ตาไม่ให้ค่ารถเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห แล้วนี่พี่โอนได้ไหม
ได้ครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงมัน187,000ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวน้องเอาเงินสดไป 7,000 แล้วเดี๋ยวอีก180,000เดี๋ยวพี่ให้ทีมงานโอนให้เดี๋ยวน้องก็รอรับเงินที่
ครับผม ครับ
ข้างนอกได้เลย
ครับผม
แป๊บนึงนะ มี7,000แล้วเดี๋ยว180,000น้องไปบอกเลขบัญชีที่ทีมงานพี่
ครับผม
แล้วก็สูบตามไม่ให้ค่ารถ
ครับไม่ให้ค่ารถเลย
แล้วพี่ให้เอง เอาไป1,000ลูก
อ๋อขอบคุณครับ
โอเคแล้วดูแลตาด้วยแล้วยายยังอยู่ไหม
อ๋อยายยังอยู่ครับ
หรอ แต่ตาไม่สบาย
แกไปหาหมอทุกวันเลย
หรอ
ครับ
ดูแลแกด้วยแล้วกันน้อง
ครับผม
โอเคครับมีอะไรเข้ามาสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ